สวัสดีค่ะ มีมี่จาก Fasicare นะคะ รู้หรือไม่ว่าวีลแชร์แต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ นะคะ คือ 1. วีลแชร์แบบขับเคลื่อนด้วยแรงคน หรือ manual wheelchair วีลแชร์ประเภทนี้เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องใช้กำลังแขนด้วยตนเอง สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แบบ คือ 1. แบบล้อเล็ก เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีกำลังแขนมากพอในการเข็นด้วยตนเอง จึงจำเป็นจะต้องมีผู้ดูแลในการช่วยเข็น ข้อดีคือ น้ำหนักเบา ผู้ดูแลสามารถเข็นคล่องตัวมากขึ้น 2. แบบล้อใหญ่ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการเคลื่อนที่ด้วยตนเอง แต่มีข้อจำกัดต้องเป็นผู้ที่มีกำลังแขนมากพอที่จะออกแรงหมุนล้อได้ ต่อไปเป็นวีลแชร์แบบประเภทที่ 2 นะคะ วีลแชร์แบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์และแบตเตอรี่ หรือ Electric Wheelchair เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่มีกำลังแขนและไม่มีกำลังแขน และยังสามารถใช้เข็นเคลื่อนที่แบบ manual ได้อีกนะคะ สะดวกสบายมากกว่าแบบอื่นๆค่ะ